ครับสวัสดีครับ
เออคุณกับพี่รู้สึกจะคุยกันทุกวันแล้วนะเนี่ย <laughs> ค่ะเอามา
ครับ คุยกันบ่อยไปปะ
โอ้ไม่บ่อยไม่บ่อยหรอกได้ความรู้ดีของคุณอ่ะทำให้จิตใจพี่มั่นคง
อ๋อ คง
<laughs> ค่ะมั่นคงเชื่อมั่นกับกรภัทรพูดอ่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้ตลาดยืนที่
ครับ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จุด
จริงๆเนี่ยถ้ามองในแง่เทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยควรจะต้องยืนเหนือหนึ่งห้าสี่หกนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ซึ่งหนึ่งห้าสี่หกเนี่ยมันเป็น ระดับครึ่งแท่งนะครับของแท่งวันที่สิบ นะครับที่ตลาดมันลงจากหนึ่งห้าหกสองลงมาที่หนึ่งห้าสามหนึ่ง นะครับแล้วก็มันเป็นระดับที่ จะส่งสัญญาณเบรกเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันด้วยนะครับ
ค่ะ
คือถ้าถ้าเบรกตรงนั้นนิดนึงเนี่ยตัวนักเก็งกำไรระยะสั้นภาพเทคนิคเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นระยะสั้นแล้วนะครับชัดเจนขึ้น
อืม
นะครับก็ตอนนี้มันปิดอยู่ที่หนึ่งห้าสี่สี่จุดสามสี่ก็ถ้าในเชิงเทคนิคก็ยังไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่ถ้าเรามองรายละเอียดในระหว่างวันเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อเช้านี่คือแย่มากนะครับ
อืม
ดัชนีถูกกดต่อเนื่องเลยนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วภาคบ่ายเนี่ยขึ้นมาปิดได้ในโซนระดับนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ก็คือปิดเหนือราคาเปิดเช้านะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคอนภาพที่ค่อนข้างโอเคแล้วแหละนะครับถ้าเราดูรายละเอียดในการเล่นระหว่างวัน
อืม ค่ะ
นะครับก็ถือว่ายังคงมีโมเมนตัมที่น่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อนะครับสิ่งนี้ตอนนี้เห็นอะไรนะครับตอนนี้เห็นว่านักลงทุนโดยรวมเนี่ยยังคงไม่เชื่อมั่นต่อตลาดเลยนะครับว่าตลาดจะไปได้นะครับ
ค่ะ อืม
ถึงความเชื่อมั่นโดยรวมยังคงคง ค่อนข้างต่ำจริงๆเราเห็น
ค่ะ
regional วันนี้เนี่ยบวกกันนะครับเยอะนะครับในกรอบ ศูนย์จุดสาม ถึง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่เราเองเนี่ย
อืม
บวกบางๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม
ค่ะ
นะครับก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นภาพที่ laggard regional นะครับ
อืม
ก็หมายถึงว่าความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจรวมยังไม่ดีนักแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคงเชื่อว่าตลาดเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับจังหวะที่มันค่อยๆฟื้นเนี่ยคนยังไม่ค่อยเชื่อมั่นหรอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนกว่ามันจะเบรกขึ้นไปจริงๆเนี่ยนะครับนักลงทุนถึงจะกล้าเข้ามาเก็งกำไรมากขึ้นซึ่งโมเมนตัมแล้วเนี่ยมันเอื้อให้ปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วปัจจัยลบนะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายมันจะมีเรื่องการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ นี้นะครับจริงๆแล้วผมว่าเยเลนเพิ่งแถลงนะครับภาพเศรษฐกิจครึ่งปีไปบอกว่าดอกเบี้ย น่าจะคงต่ออีก สองถึงสาม ครั้งถัดไปเนี่ยนะครับรอบนี้เขาไม่น่าจะรีบเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวที่เขาชี้วัดเนี่ยเขาดูอยู่สามส่วนด้วยกันหนึ่งคือ wage growth นะครับสองคืออัตราการว่างงานนะครับสามคือเงินเฟ้อนะครับจริงๆแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำมากนะครับฝั่งนี้เนี่ยถือว่าถ้าดูแค่เงินเฟ้อเนี่ยเฟดคงไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วอยู่แล้วนะครับส่วนตัว อัตราการว่างงานถือว่าดีกว่าที่คาดหมายไว้นะครับก็เป็นขาหนึ่งที่ค่อนข้างดีแล้วก็ wage growth อยู่กลางๆนะครับเพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่ฉุดอยู่ก็คือเงินเฟ้อ นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเทรนด์ของเงินเฟ้อที่มัน drop ลงต่อเนื่อง สามสี่ เดือนเนี่ยนะครับ อเมริกายังคงน่าจะย้ำนะครับเรื่องตัวดอกเบี้ยต่ำต่อนะครับได้ทำให้ตัวตลาดโดยรวม จากประเด็นตรงนี้นะครับในวันที่ สิบแปด สิบเก้า เอ่อ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ แต่มันมี risk นิดนึงพี่ม่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันที่
เสี่ยง
ยี่สิบ นะครับ ต้องระวังกันนิดนึง
ทำไมคะ
ส่วนที่ ยี่สิบ เนี่ย ตัวเบนะครับ มันจะออกจากตัวฟุตซี่นะครับ นั่นหมายความว่าวันนั้นเนี่ย
อ๋อแบงค์
มันจะมีเม็ดเงินจาก อี ที เอฟ ต่างประเทศที่เขา allocate ตามกองทุนฟุตซี่เนี่ยนะครับ ต้องมีการปรับลดน้ำหนักนะครับ ซึ่งโดยหนึ่ง point ที่ลงเนี่ย มันกดดัชนีได้นะครับประมาณสัก
ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ
อืม
ฉะนั้นวันนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับดัชนีอาจจะผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ระยะสั้นเนี่ยตลาดคงทำการฟื้นตัวขึ้นไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมยังคงมองเหมือนเดิมว่าตลาดวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาส
ค่ะ
ลุ้นนะครับขึ้นไปที่ระดับแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม จุด จนถึงหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
เท่าไหร่นะคะ
จุดได้ หนึ่งห้าหกสาม
ลุ้น
ถึง หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
ครับ
จริง
ก็มีลุ้น rebound ขึ้นไปนะครับ
ลุ้นหนึ่งพันห้าหกสาม
หนึ่งห้าหกสาม ครับถึงหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะอ๋อเอาถ้างั้นตัว
ครับ
future พี่ต้องทำไงต่อปิดแล้วเนี่ย
ฟิวเจอร์ก็ถือต่อครับ ถือ
อืม
ถือ long ต่อนะครับก็เห็นว่าเรากำหนดจุด
อืม
stop loss ไว้นะครับ ที่ เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็กรอบต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาเนี่ยคือเปิด long ได้นะครับ ก็ถือต่อนะครับลุ้นไปที่ประมาณสัก หนึ่งพันยี่สิบ ตรงนั้นยังคงมีลุ้นอยู่นะครับผม
ค่ะ อืมอ่ะได้ค่ะก็ทองคำนะคะ
ครับ ทองคำ มันก็ลงมานะครับ ลงมา จนเมื่อวานเนี่ยลงมาที่ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด เป็น low นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย rebound ขึ้นมาที่ผมบอกไป rebound ขึ้นมาไม่เหนือ หนึ่งหนึ่งหกแปด นะครับ มันขึ้นมาแค่ หนึ่งหนึ่งหกหก ก็หมายความว่าเรายังคงถือ short ต่อได้นะครับ
อืม
ลุ้นนะครับ ลงไปปิดข้างล่างแถวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ
ค่ะ
นะครับ
ร้อยสี่สิบห้าเหรียญก็ปิดเถอะ
ปิดข้างล่างจริงว่าก็ลงมาแล้ว ก็คือปิดปิดทอนี้จริงๆว่าปิดทำอะไรได้ แล้วก็คุณแนะนำของเราเมื่อวานที่เราฝากไว้ส
ใช่ ค่ะ
ปานะครับ
อ๋อค่ะ
เริ่มเริ่มมีแรงสะสมเข้ามาบางๆครับปิดปิดที่
อ๋อสปาของ
สี่บาทแปดสิบ นะครับ บวกมา สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับ ก็ดูแนวต้านนะนะครับแนวต้าน
วันหลังก็ อืม
สี่เก้าสี่ กับ ห้า บาทก่อน
ค่ะ ค่ะวันหลังกรภัทรไปนวดบ้าง
ครับผมแนวรับก็ สี่สิบเจ็ด
จะได้ช่วยสปาเขาขึ้นขึ้นหน่อย
<laughs> ครับผม ครับผม ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ หุ้นอื่นๆก็ follow up เหมือนเดิมครับ
ค่ะ follow up นะหุ้นตัวเดิมนะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวกรภัทรที่เพิ่งไป
ครับ ครับ
เอ็น เอ็ม จี อ่ะได้ตามปะ
เอ็น จี ครับ มันขึ้นมาถึง สาม บาทกว่าแล้วนี่ครับ
โอ้โหแล้วมันจะลงไปลึกป่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ย ภาพนี้ไม่ดีนะครับ ภาพนี้เนี่ยคือการ break high เดิมนะครับ
อืม
ขึ้นมา สามจุดสอง high เดิมก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งสอง คือเบรกขึ้นมาแล้วยืนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มันส่งสัญญาณว่า น่าจะถูก take นะครับ การย่อเนี่ยย่อมาที่ สองจุดสอง ได้นะครับ ตอนนี้ใครมีกำไรเนี่ยผมว่า ถ้าหลุด สองจุดสี่ ถ้ายังไม่ขายนะครับ หลุด สองจุดสี่ ก็ต้องขายทำกำไรไปก่อนบางส่วน
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปดูแนวรับแถวๆสองบาทครับ
โอ้โหหายไปบาทเลยเหรอ
ครับ เพราะเพราะกลับมันสวิงเยอะหุ้นนี้ค่อนข้างสวิงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ไม่หลุด สองจุดสี่ แล้วก็เบรกขึ้นไป สามจุดสอง ใหม่ได้นะครับแล้วยืนได้เนี่ยนะครับ จะเป็นภาพที่ upside เนี่ยเปิดกว้างมากนะครับ เราอาจจะคาดหวังที่ระดับ สี่ บาท ถึง สี่จุดห้า ได้ แต่มันก็ตามตัวนี้ผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่า ความไม่แน่ชัดในเรื่องตัวธุรกิจมันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมีเรื่องข้อพิพาทกันอยู่ระหว่างกลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่กับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเรามองในแง่เกมว่าเขาเหมือนกำลังพยายามสะสมหุ้นกันอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นภาพบวกว่าตรงนี้เนี่ย ก็ต้องต้องระวังนิดนึงว่า ในทีมของ management ที่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับระหว่างกลุ่มเข้ามาใหม่กับกลุ่มเดิมครับผม
ค่ะ โอเคได้ได้พอลงร่วงหนักนั่นเองขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ